Ongtong 3 times.
สวัสดีครับผมช่องตรงดีไทม์วันนี้นะครับ เรามาที่ Balcony Seaside ศรีราชานะครับ ที่ บาโคนี่นะครับ
เป็นที่ที่เด็กๆ
รอคอยเลยที่ของเล่นมี2โซน เด็กๆน่าจะชอบ โซนแรก LaserWars โซนที่2ฮาร์เบอร์แลนด์จะเป็นยังไงสนุกแค่ไหนไปดูกันเลย ซุปเปอร์แมน ตอนนี้กำลังขี่รถกอล์ฟไป
ถึงแล้ว Balcony Seaside ใช่ไหมโอ
ใช่
้ นี่
หลังจากที่เราไปเช็คอินมาเราได้เหรียญกระจับบองมา4เหรียญ
เขาให้ไปหยอดเราได้เลยเนาะ
ครับไปเร็ว
ไป
เราได้2เหรียญไป
ใครจะหยอดก่อน
วนก่อนหยอดอันนี้ หยอดลงไหมหมุน หมุนหมุน
แรงอีก มาแล้ว
ได้แล้ว เดี๋ยวอะไร
โอ้ พี่ตองดู โอ้โห
เฮ้ยเขียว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 
มาดูซิอะไร
เขียวกับส้ม ไปดูกันไปดูกันไหม
เปิดต้องแกะดูใช่ไหม
ให้แกดู
ไปแกะที่นู่นก็ได้นะ
นี่ครับการจะฟ้อง
คืออะไร แกะออกมาเขาเรียกกาชาปองเหรอ
ใช่ครับเปิดแน่ครับ ลองกด
ได้ยัง
เดี๋ยว
<laughs> ทำที่ทำเล่นยังไง
ต้องถูกไหมทางเนี้ยต้องว่าถูกไหม
ลองสิ
เฮ้ย
พี่ตอง
มืออาชีพ
มืออาชีพ
เขาบอกขอชั้นสอง
ชั้นสองไป ทิ้งไปเลย นี่เรามาอยู่วันที่อะไรลูก
มาอยู่ที่เมกาฮาร์เบอร์แลนด์
โอเค
ตอนนี้นะครับเราจะมาวิ่งแข่ง กัน
โอเคไหม
ครับ
อย่าเพิ่งให้พี่ตองก่อนพี่ตองก่อน
ให้เราก่อนคุณไปก่อนทีละคน
คนละรอบหนึ่งเดี๋ยวนะ
สั้น
รอบปิงรอบนี้ใช่ไหมถ้าใครมาถึงพ่อก่อน
ใช่แล้วก็ลงมาแล้วก็ไปทางไหนก็ได้
ใครมาแตะมือพ่อก่อนคนนั้นชนะ โอเคสองสามไป
ไปเร็วไปจังหวัด
คุณไม่ต้องไป แล้วโอ้โหพี่ตองโอ้โห
ไปไม่เป็นเหรอคะ
ไปแล้ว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 โอ้โห29 วินาทีไป
แต่ที่จริงมันต้องสไลเดอร์ครูก่อน
ทางไหนก็ได้เร็ว ไปแล้วคุณไปแล้ว
ขอดูนาฬิกาหน่อย
คุณไปแล้วคุณไปแล้วนี่11แล้วไปแล้วไปแล้วคุณไปแล้วคุณไปทางนู้นคุณไปทางนี้ เร็ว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 
ใช่ยัง
9 30 31 32โอ้โห พอแล้วไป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  go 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 เอา
โอเคครับเรากำลังจะลงไปนะครับ
ดูด้วย
โอ้3 2 1
ไป
0
สองมือสองมือ
โอ้
โอ้โหนิ่มมากเลย
พ่อนี่พ่อมาเล่นด้วยนะครับ
โอเค โอ้ย
พ่อแม่มาที่เช็คอินแล้ว
ไป
ก็
โซเลโก้ใช่ไหมตอนนี้เราอยู่ที่โซเลโก้ใช่ไหมต่อไปกำแพง
กำแพงบ้านต้องจะต่อให้อยู่ต้องต่อให้
กำแพงว่า ช่วยกันต่อช่วยกันต่ออ่ะ โอ
ได้เยอะจริงเลย
้ ใช่ใหญ่มากเลย
ใช่
ไปไปไป
ตอนนี้ค่ะมาถึงไฮไลท์ของที่นี่เลยคือ Laser Wall นะคะ
โอ้โห
จับตรงนี้นะคะ เพราะตรงนี้เป็นเลเซอร์นะคะ
อ๋อ พอเรายิงปุ๊บ
ยิงไปที่ปืนค่ะ
อ๋อถ้าปืนโดนกันมันก็จะ
ปืนไหนที่โดนยิงนะคะ มันจะขึ้นเป็นแสงสีขาวอย่างนี้นะคะ มันจะหยุด3 วินะคะ ถึงจะปืนนี้ถึงจะยิงได้นะคะ
อ๋อ Get ready
Get ready ทำไมอ่ะ
เข้าไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ ไปแยกออกไปคุณไปซ้ายพี่ตองไปขวา ตองไปอย่างนี้โอเค พร้อมยัง พร้อมยัง พร้อมแล้วลุย
เรายิง โดนซ้ำเติม เราแอบข้างหลังขยะ
โอ้ยโดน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 
อยู่ไหนครับคุณพ่อคุณพ่อคุณพ่อ
โดนแล้ว
เมื่อกี้โดนยิงนะมันจะมีสีขาวนะพี่ครับโยนยิงจะมีสีขาวก็จะมีแบบนี้ค่ะเลข ครับ แล้วก็รอสามวิมาให้หน่อย
โอ้ยโดนยิงโอ้โห โดนยิงโดนยิง3 2 1โอเคยิงได้แล้ว โดนยิงยิงโดน โอ้ยโดนยิงแล้วโดนยิงแล้วพอคุณยิงพ่อพอคุณยิงพ่อโอ้ยโอ้ยยิงกลับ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 ข่าวแล้วข่าวแล้วข่าวแล้ว โอ้ยโดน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 3 2 1ยิงได้แล้ว โอ้ยโดนอีกแล้วอ่ะ โอ้ยโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วขาว ยิงยิงยิง โอ้ย โอ้ยมาโดนอีกแล้วสีขาวแล้ว3 2 1 0ยิงได้แล้วสีฟ้า ยิงยิงยิงทั้งคู่โดนสองโดนสองโดนสอง โดนสามโดนสาม โดนสี่ โอ้ย โอ้ยโดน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  โอเคโอเคโอเคสีฟ้าแล้วยิงได้สีฟ้าแล้วยิงได้ สีฟ้าแล้วยิงได้ โผล่มาโผล่มาโดนโผล่มาโดนโผล่มาโดน โดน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  นี่เดินมาวิ่งมั่วโดนโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว โอ้โหโดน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 ยิงโดนยิงพ่ออันดับสองคอบบ้า320 นี่พ่อคอบบ้า
คุณระดับ 3 70
ไหนคุณได้ไหนคุณดูสิ ไหนดูสิ นี่ดูสินี่อัลฟา เลส70โอ้โห ใครฝ่ายชนะ
เอาจริง
โอเคโอ้โหเท่มากเลยอะ นี่เราจะไปเล่นสนามหญ้าทรายใช่ไหม ไปไปไป ขึ้นทางไหน
มันแบบว่า มันโดนน้ำอ่ะ
ทรายมันนิ่มมากเลยมันน้ำใช่ไหม มาขึ้น ดึงเชือกดึงเชือก ขอให้ดึงเชือก ดึงแบบนี้ก็ดึงขึ้นไป
อ๋อ
ไป ดึงขึ้นไป ไป ดึงเชือกกับมือดึงเชือก โอเค
หายเลยนะ
ไหนดี ไหนดี มา มาเลย โอ้โหนิ่มนะ <laughs> นิ่มนะ ไปอีก ไป
เอา เอา เอาตัวของสนุกเอ้ย
โอ้โห
เจ็บปูด ขึ้นทางก็ได้นี่ทำไมไม่ขึ้น
อ่ะมีทางขึ้นเร็วๆเปลี่ยนทางขึ้นได้เหรอ ไป
มันเจ็บตูดตรงนี้มั่ง เมื่อกี้มันเจ็บตูด หนึ่ง สอง
โอ้โหนิ่มมากเลยอ่ะ ไหนอ่ะไปปีน อ๋อปีนแบบนี้เหรอ ลงทางนี้ใช่ไหม อ่ะ
ทีนี้
โอ้ โอเคไปชั้นหนึ่งเราไปกินข้าวกันเนาะ แล้วก็จะไปเล่น LaserWars อีกรอบหนึ่ง
ไปจองก่อน
จองก่อนแล้วก็เล่นน้ำเนาะ
ก็ส่งให้เลย
โอเคโอเคตอนนี้เรามาอยู่ที่ไหนลูก
นี่สระว่ายน้ำ
น้อง นี่ไหม
เปลี่ยนเสื้อเลย
ตอนนี้เรามาเปลี่ยนชุดนะ น้องตอนนี้เราอยู่ที่สระว่ายน้ำใช่ไหม ได้ชุดใหม่มาด้วยดูสิพี่ต้องยืนสิ โอ้โหคุณ นี่ อยู่กันที่ Water Adventure เนาะไป
วันนี้สนุกมากเลยได้เล่นของเล่นหลายอย่างได้เล่น Laser War สนุกมาก
เรียกว่าสนุกมากเลยเนาะ
ใช่
แล้วก็อะไรอีกที่มีสวนน้ำแล้วก็มีฮาร์เบอร์แลนด์
ใช่สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปด้วยครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ดูกล้องนี่
อย่างแรง
อย่างแรงเลยครับโอ้โหไปแล้วนะบาโคนี่เดี๋ยวมาใหม่
ใช่เดี๋ยวมา
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย